ยันทูนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุสสกุณาสะสารตัวปะปานภะโหตัวสุปินังอาการตังปุถานุภาเวนวินาสเมนตุยันทูนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุสสกุณาสะสารตัวปะ ขหาวัวตัวสุปินางอาครันตาธรรมานุภาเวนวรินาเสมนตุยานตุนิเมิตาง้าวมังพลานจะโยจามันาโปสกุณาสัสสัดทวปาปะาขโาัวตัวสุปินางอาครันตงสังขานุปาเวนาวินาเสมนตุ